เพื่อนๆสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ร้านอาหารจีนนะครับ ตรงเนี่ยครับ ตรง บูดาเปสต์นะครับ เป็นร้านอาหารจีนเล็กๆ ตรงสี่แยก ที่ผมมาขึ้นรถเป็นประจำเป็นรถ tram นะครับ ก็หลังจากคุยงานเสร็จก็ลงรถ tram มันเป็นป้ายสุดท้ายพอดี แล้วก็เดินมาข้ามถนนมานิดเดียวก็จะเป็นร้านนี้ พูดง่ายๆว่าเป็นร้านประจำของพวกเราเลยทีเดียวของเด็กไทยที่มาทั้ง13คน นะครับเพื่อนๆ ก็จะมากินกันที่นี่แหละ เราเรียกร้านนี้ว่าร้านป้าจีน เพราะว่าเป็นคนขายเป็นคนจีนเนี่ยเขายังไม่ได้แก่ขนาดเป็นป้านะครับ แต่ คือมันไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็เลยเรียกร้านป้าจีน นะครับ ก็ ไซส์ผมต้องกลับมาจากโรงแรมแล้วต้องมากินข้าวที่ทุกวัน เพราะว่า อยากจะบอกว่าโรงแรมเขาก็เลี้ยงนะครับ แต่ว่า เพื่อนๆลองนึกถึง เอา เส้นมักกะโรนี ราดด้วยซอสไอซุปเห็ด ที่เลี่ยนๆนะครับ เพื่อนๆจะกินลงหรือเปล่า ผมคนหนึ่งกินไม่ลง ก็เลย นะก็เลยต้องมากินอย่างนี้ทุกวัน ตอนเย็น ตอนนี้ประมาณ บ่ายสามแล้ว บ่ายสามกว่าบ่ายสามครึ่ง ก็อย่างที่เห็น ผมจำเป็นต้องกินข้าววันแต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าแบบ กินข้าวแต่ละมื้อเนี่ยแบบโคตรเสียดายตังค์อ่ะ แต่มันไม่กินก็ไม่ได้ เพราะว่า มันไม่รู้จะกินอะไรจริงๆแบบ นะ อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าเนี่ย มันเป็นไซส์เล็ก นี่จานนี้คือไซส์เล็ก เนี่ยมันจะมีไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่เนี่ยก็จะประมาณ 790 โฟริน ซึ่ง ถ้าวันไหนแบบวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไม่ได้ไปไหน จะกินแบบจานใหญ่ทีเดียว คือแบบกินจานหนึ่งได้ทั้งวันอ่ะ คืออิ่มมาก เขาให้เยอะมากนะครับ ก็ 790 โฟรินเนี่ย ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ลองเอาแบบว่าคิดง่ายๆก็แล้วกันนะ เอาเป็น800 โฟรินก็แล้วกัน สมมติจะ800 โฟรินหาร 5 มันเท่าไหร่ เพื่อนๆลองหารดู นั่นไหน นั่นน่ะ ราคามัน เดี๋ยวจะบอก ก็คือ1,000 โฟรินเนี่ย มันก็จะประมาณ200 เพราะว่า ไอเนี้ยจานเนี้ย ที่ผมสั่งมาเนี่ย คือเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กเนี้ยเนี่ย มันจะราคาอยู่ที่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 570 โฟริน 500 ก็ จานเนี้ย ก็ประมาณ100หนึ่งร้อยกับเท่าไหร่อ่ะ100กว่า เอา570ใช่ไหมอ่ะ ก็570หาร5ก็100กว่าๆคิดเลขไม่ถูกเหมือนกันเลยคือคิดได้ว่ามันก็ประมาณนั้นแหละประมาณ100จานละ100กว่าๆครับ ก็รสชาติเหรอที่ไก่ที่มากินที่นี่ได้เพราะว่ารสชาติอาหารที่นี่มันใกล้เคียงบ้านเราก็คือจะเป็นไก่เป็น ถั่วฝักใหญ่ มีถั่วฝักยาวนี่แบบถั่วฝักยาวแปลกๆนิดนึงนะไม่ใช่เหมือนบ้านเราถั่วฝักยาวหัวมันโล้นๆมันไม่เป็นสักเหมือนบ้านเรานะ ก็ มันใกล้เคียงที่สุดแล้ว คือมันก็เลยต้องกินอ่ะมันกินได้เพราะว่ามันทำให้ผมเจริญอาหารก็ว่าได้เลยอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่กินข้าววันหนึ่ง สักมื้อหนึ่งอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ ยังไงก็ไม่รู้มันคือคนเราเคยกินข้าวมาแล้วต้องมา กินอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่แบบสิ่งที่ตัวเองไม่คุ้นเคยอ่ะมันก็กินไม่ได้อ่ะจริงๆบอกไม่ถูกบอกจริงๆพยายามปรับตัวเหมือนกันแต่วันหนึ่งก็ต้องกินข้าว วันหนึ่งอ่ะมันต้องมีข้าวสักมื้อนึงอ่ะ ก็อยากจะบอกว่ามาอยู่ที่นี่โคตรคิดถึงบ้านเลยโคตรคิดถึงแบบกับข้าวบ้านเราอ่ะ ที่แบบ เหมือนร้านอาหารตามสั่งเนี้ยก็มีแบบพวกกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็แบบ คิดถึงแบบ คะน้าหมูกรอบ คิดถึงปลาหมึกไข่เค็มหมูสับไข่เค็ม ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าอะไรเงี้ยแบบ คือแบบบอกไม่ถูกอะบรรยายไม่ถูกคือเข้าใจคำว่าแบบ อารมณ์แบบอยากกินแต่แบบไม่มีไม่รู้จะไปกินที่ไหนอะครับมันประมาณนั้นจริงๆแบบ แล้วจริงๆแล้วอะมันไม่ได้มีแค่ร้านอาหารจีนมันก็มีร้านอาหารไทยด้วย แต่ไปกินมื้อหนึ่งละ600 บาทอย่างเงี้ย ไหวไหม ผมคนนึงไม่ไหว คือถ้าแบบ มีโอกาสดีจริงๆแบบจะไปลองกินอาหารไทยที่นี่สักครั้งหนึ่งเพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าอาหารไทยที่นี่กับบ้านเรามันจะรสชาติแบบยังไงเหมือนกันหรือเปล่า แต่คือไปกินตอนนี้ไม่ได้เพราะมันแพงมากเดี๋ยวขอแบบ ให้ถึงที่สุดก่อนก็แล้วกันก่อนกลับอะไรก็ได้แบบแต่ตอนนี้ขอแบบกินเพื่อประทังชีวิต ก็ที่มากินเนี่ยแบบ เสียดายตังค์มากจริงๆบอกว่าอยากบอกว่าเสียดายตังค์มากแต่พอดีว่า มันต้องกินอ่ะมันจำเป็น ถ้ากินไม่ได้กินข้าวอ่ะมันก็เหมือนกับขาดอะไรไปหนึ่งอย่างหนึ่งเลยอ่ะวันหนึ่งอ่ะเหมือนไม่ได้กินอะไรถึงเราจะกินแบบก็คือมันกินอย่างอื่นไม่ลงอ่ะจริงๆอย่างอื่นก็แพงอ๋อแล้วอย่างหนึ่งที่ผมกินข้าวเงี้ย ผมไม่ได้ซื้อน้ำมากินด้วยเพราะว่านี่คือประหยัดสุดๆแล้ว ก็คือซื้อข้าวอย่างเดียวน้ำค่อยกลับไปกินที่ก๊อกที่หอ เพราะว่าน้ำเนี่ยน้ำเปล่านะครับขวดเล็กๆที่ในเซเว่นบ้านเราขายขวดละ7 บาท ที่นี่180โฟริน200เอากะว่า200 200โฟรินหาร5 40 บาท ลองคิดดู โคตรแพง กินลงไหมล่ะ ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับกินข้าวก่อนดีกว่า ไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วเดี๋ยว วันไหนมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆก็จะมาบอกอีกแต่ตอนนี้อยากจะบอกคำหนึ่งเลย โคตรคิดถึงกับข้าวที่บ้านกับข้าวบ้านเราอ่ะ ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ จริงๆใครก็ได้ ทำส่งมาให้หน่อยเร็ว แต่รักอย่างแรงเลยจริงๆบอกไม่ถูก โคตรหิวแล้วตอนนี้กินก่อนนะบ๊ายบาย คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ่อยๆขอให้ว่างก่อนช่วงนี้ ฝึกงานทั้งวันกลับก็บ่ายๆนี่แหละ ก็ต้องกลับไปพักผ่อน แต่ก่อนพักผ่อนก็ต้องหากำลังใจจากใครบางคนนิดนึงอะนะแบบก็ต้องกินข้าวอิ่มแล้วก็แบบ ไปหากำลังใจก่อนแถวนั้นแถวหน้าคอมอย่างเงี้ยก็ อย่างนั้นก็นอน บ๊ายบายถึงเช้ามาก็จะได้แบบไปทำงานอย่างสดใสอย่างเงี้ยครับโอเคเดี๋ยวมีอะไรอีกมาแชร์อีกก็จะมาแชร์ แล้วก็จะขอ ให้ดู100 กว่าบาทครับ ดู กินไม่ลงครับแต่ก็ต้องกิน ที่กินลงเพราะว่าหิว จริงๆแล้วแบบถ้าแบบมีกับข้าวอื่นให้เลือกแบบถูกๆกว่านี้จะกินนะ กินได้ถ้าแบบมีกับกะเพราไข่ดาวบ้านเราจานละ25 บาทอย่างเงี้ยโอ้ย จะกราบงามๆเลย ไปแล้ว รู้สึกว่าจะเยอะไปแล้ว คิดถึงทุกคนครับบ๊ายบาย